สวัสดีครับ วันนี้มาที่วัดถ้ำงูเหลือมนะครับ ตำบลนาโศก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้มีงานกฐินที่วัดถ้ำงูเหลือม บ้านโคกป่งเปือย ตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ช่วงเช้ากำลัง พระภิกษุสงฆ์รับบิณฑบาต บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย วัดถ้ำงูเหลือมนะครับ นี่มีงานกฐินนะครับ
นะครับหลังจากที่ญาติโยมได้ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับขอเชิญนะครับได้ขึ้นไปบนศาลานะครับเพื่อที่จะทำพิธีเลยนะครับพระอาจารย์ แจ้งมานะครับก็คือ ญาติโยมนะครับขึ้นบนศาลาเลยนะครับเพื่อพระอาจารย์จะได้ทำพิธีนะครับหลังจากนั้นพระเจ้าจะได้รับ ภัตตาหารเช้านะครับ ตอนนี้ก็ขอเชิญนะครับ พี่น้องเรานะครับญาติโยมนะครับขึ้นไปบนศาลาเลยนะครับ เพื่อประกอบพิธีได้เลยนะครับ ขอเชิญนะครับขึ้นบนศาลาเลยนะครับ ขอเชิญนะครับพี่น้องเรานะครับที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับขึ้นไปนั่งบนศาลาเลยนะครับ เพื่อจะได้ประกอบพิธีนะครับ เชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับขึ้นนั่งบนศาลาเลยนะครับ ครับเชิญนะครับขึ้นไปบนศาลานะครับซึ่งศาลาของเราก็มีความกว้างขวางนะครับสามารถจุคนได้นะครับ ขอเชิญญาติโยมนะครับขึ้นบนศาลาได้เลยนะครับ
อันนี้คือกองกฐินนะครับ
อยู่วัดนี่แหละ อยู่ตรง อยู่ตรงต้นนี่ อยู่มองข้างนอกนี่แหละ จ้า
ครับขอเชิญญาติโยมนะครับขึ้นนั่งบนศาลาเลยนะครับเพื่อร่วมกันประกอบพิธีกรรมนะครับ ทางศาสนานะครับด้านบนศาลานะครับ ครับบูชาผ้าไตรด้านนี้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ญาติโยมนะครับขึ้นนั่งบนศาลาได้เลยนะครับเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ นะครับพี่น้องเราก็ได้เดินทางมา ถึงนะครับ
มีรถ
ไปอันนี้น้ำเพิ่นถวาย
อืม
ไปบูชาพระ ถามเบิ่งจะก่อน
นะครับเชิญด้านบนศาลานะครับ พี่น้องนะครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าบาทนะคะ ค่าไตหนึ่งร้อย ชื่ออะไรคะ สาวยัง สาวยัง บุญยัง นางบอก น่าโชคนี่น่าโชคเลย
ด้านบนศาลายังว่างนะครับ ญาติโยมที่มาถึงแล้วนะครับ ก็เชิญด้านบนศาลานะครับ เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับ
ผ้าไตร ร้อยหนึ่งมีบอกตังค์ ผ้าไตรนี่ ร้อยหนึ่งครับ
เขียนชื่อเราเลย
เขียนเขียนเนี่ยเขียนชื่อให้ แม่น้อยสร้อยหริกาเลยเขียนให้
เขียนยาได้ไหม
อืม
ไม่เขียนวิญญา
จ้าไปเสื้อแล้วประกาศ
นี่ครับ วน
เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ
เขียนข้างๆด้วยไป อืมอีกอีกไตรหนึ่ง นี่นี่ก็ได้
เขียนลายบรรทัด